รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการต้นไม้ของพ่อ สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พบกับดิฉันนางสาวสุจิตาปันพิมาย ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่บ้านพ่อผองเกตพิบูลค่ะ บ้านนวลพีหมู่7ตำบลโคกสง่าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมได้เลยค่ะ
อยากมีความรัก
ที่นี่คือสวนของพ่อผองเกตพิบูล สวนที่มีสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้าน และบุคคลที่สนใจทั่วไป อีกทั้งยังน้อมนำในหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันได้แก่ แปลงผักปลอดสารพิษ เกษตรประณีต1ไร่ เรือนพออยู่ อีกทั้งยังมีแบบจำลองเกษตรผสมผสาน ประกอบด้วย สระน้ำ 30% นาข้าว 30% สวนผลไม้ 30% ที่อยู่อาศัยอีก 10% นอกจากนี้ยังมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ เช่น พันธุ์ไม้ยืนต้น พันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักต่างๆ ค่ะ
อันปู่อยู่กับต้นไม้มาโดนไหมจ๊ะ
โอ้ยตั้งแต่พุ่นละเกษียณอายุ60 ปีพุ่นได้3ปี3 4เนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อ
มันเป็นพื้นที่นาตัวทั้งหมดมันมีอยู่ในตัวนั้นหมดเลย
เราปู่มีหลักการการเกษตรยังไงจ้ะเวลาเฮ็ดเกษตรจั่งซี้
การเกษตรแบบนี้เป็นเกษตรมาจากของในหลวงเราเกษตรผสมผสานบ่แม่นเชิงเดียวเลย
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้
หลีกเลี่ยงสารเคมีทุกชีวิตก้าวไกล
ของพ่อ ยังงดงา
ด้วยเกษตรพอเพียงค่ะ
ม
พอดีคือพอเพียงค่ะ
คนเกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียงครับ
ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมปลูกต้นไม้คืนผืนแผ่นดินไทย รวมใจถวายพ่อหลวงค่ะ
เดินตามรอยพ่อเรียนรู้อย่างพอเพียงครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี
เกษตรยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
ต้นไม้ที่พ่อปล
ปลูกูป่าวันละนิดเพื่อชีวิตที่สดใสค่ะ
ก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม